สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกลับมาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยกันค่ะ เมื่อเร็วๆ นี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 44 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการปฏิบัติงานปรับพื้นที่ตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โดยมีกำลังพลที่ปฏิบัติงานจำนวน 9 นาย ยานพาหนะ และเครื่องจักรกล ประกอบด้วย รถขุดตักแขนยาว จำนวน 2 คัน รถขุดตักแขนสั้น จำนวน 1 คัน และรถถักถาง จำนวน 1 คัน ผลการปฏิบัติงาน งานโคกดำเนินการแต่งโคก งานหนองดำเนินการขุดคลองไส้ไก่ และแต่งคันดิน ความคืบหน้าอยู่ระหว่างดำเนินการปฏิบัติงานคิดเป็น 93% ณ ตำบลดอนรัก อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี และนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะ